สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มารีวิว Silent Night Shift ภาคแรก ตอนที่ผมเล่นภาค 2 ไปให้ดูเมื่อกี้คุณผู้ชมหรือว่า เพื่อนๆห้อง2/1ได้ดูไปหมดแล้ว ครั้งนี้ผมจะมาเล่นภาคแรกดู X List Mode ที่ผมเอกโหมด X List Mode X List Mode ที่มัน อยู่ข้างล่าง Instant Mission มันเป็นโหมดไร้ที่สิ้นสุด สามารถไปเล่นได้ถ้าเล่นครบ 5 คืน โอเค เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะมาลองเล่นคืน 4 ดูครับ ไปกันเลยครับคืน 4 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปขอเข้า shop ก่อนนะครับ Shop Item Processor ทุกอย่างถูกซื้อหมด Unlimited Tracker คือแบตเตอรี่ติดตามผู้ป่วยจะไม่มีวันหมด ส่วนสัญญาณฉุกเฉิน จะไม่เคยล้มเหลว ปกติถ้าสัญญาณแล้วอะสัญญาณมันจะแบบล้มเหลวทันที ส่วนประตู Unlimited Door ประตูคือจะไม่ต้องรอชาร์จใหม่ ก็คือไม่ต้องรอนานไงหมายถึงรอแป๊บเดียวประตูก็ให้ปิดอีกรอบหนึ่ง โอเค เริ่มเลยนะครับ คืน 4 ไปกันเลยครับ ค่ำคืนที่ 4 ในเวลาเที่ยงคืน อันนี้คืน 4 เรามีผู้ป่วย เยอะเยอะแล้วนะครับ คืนนี้ ขอเร่งเสียงก่อน รอแป๊บหนึ่งเกมนานหน่อย โอเค เข้าเกมมาแล้วครับ
Hey, buddy, it's Jake here down on level 2,
นี่มุม มองเกมมันจะต่างจาก ภาคแรก
and I've got exciting news.
กดตรงกลางกดปุ่มตรง
You've got a full house tonight.
กลางจอตรงกลางเป็นใช้ CCTV
The police brought in your fourth patient earlier today.
ตรงนี้กด ใช้ map console ด้านซ้ายเนี่ย โอ้ยขอโทษ map console ซ้าย
This guy's a full-on creepy dude.
ปิด ประตูได้แค่ 3 ประตูปิดมากกว่านี้ไม่ได้
Been lurking in woodland up and down the country for years,
ตรงนี้ก็ใช้ ดึงผู้ป่วย ฟนกายบอกว่า
scaring the hell out of anyone he meets.
เราเต็มบ้านโรง พยาบาลนี้เราเต็ม
We don't know much about him yet.
บ้านแล้ว
The doctors will assess him tomorrow.
แล้วหมอเราไปดูมา
But he goes by the name of Slender.
แล้วหมอให้นามของผู้ป่วยรายนั้นชื่อว่า Slender Man เป็นผู้ป่วยรายที่
Well, turns out day-to-day maintenance is actually a holiday this week, so it doesn't look like you're going to get your
4 ราย ที่ 4 คือรายสุดท้ายเออเดี๋ยวปัญหามา ขอแท็กก่อน
equipment fixed anytime soon.
ใคร ขอดูก่อน
Okay, buddy. Good luck tonight.
ขอขังก่อนใครอ๋อบัสซอเบอรี่บัสซอเบอรี่โอ้ปัญหามาเดี๋ยวขอแท็กก่อน cam 6นี่ใคร โอ้ย ถ้าจอซ่าๆอย่างนี้คือ Slender Man ถ้าจอซ่าๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้นี่ก่อน ใช้ฟุตฮอลเวลดึงผู้ป่วยก่อน นี่ครับเสียง Slender Man โอ้ร้อนมากคืนนี้ เสียงน่ากลัวเป็นเสียงจาก Slender Man นะครับ ถ้าปกติถ้าเล่นคืน1คืน2คืน3จะไม่มีเสียงนี้ ขอปิดประตูกันกันทางผู้ โอเค โอ้ยซ่า โอเคขังเดี๋ยวดูก่อนใครของขังใครได้ผมขังมิสเตอร์จิงโก้ Little Alice Buzzsaw Barry ครั้งนี้เหลือแต่ Slender Man แล้วครับ ผมจะถึง Slender Man ไปที่ห้อง Recreative Camp 7 Slender Man ข้อเสียคือเราตอนเราดู CCTV อ่ะเราจะดูมันไม่ได้ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งเราสามารถ track มันได้แถมเราดูหาตัวมันได้ตอนมันเข้ามาที่ห้องเรา โอ้ยปัญหามาขอ โอ้โห Slender Man ปิดประตูแบบ โอ้ยผู้ป่วยหนีออกมาได้แล้วเดี๋ยวขอใช้สัญญาณดึงผู้ป่วยกัน คืน4ถือว่ายากแล้วนะครับ ขอใช้สัญญาณนี้ดึงผู้ป่วยก่อน ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาขอดับประตูตรงนี้ โอ้ยขอปิดประตูก่อน Slender Man ก็ดูแล้วก็ถือว่ายากแล้วนะครับ โอ้ยมาอีกแล้วปิดประตู โอ้ยใครเนี่ยใครดูก่อนใคร โอ้ย Little Alice Little Alice โผล่ในคืน2ผมเล่าให้คุณกรณ์ครับนี่คือภาคแรกและนี่คือผู้ป่วยทั้ง4คนที่บอกว่ายากสุดๆเลย โอ้ยจะเอาไงดีใช้แล้วฟุตฮอใช้ฟุตฮอดึง ความสนใจกัน ก็กั้นทางตรงนี้แป๊บแล้วก็ล่อให้มันดึงให้ก็ล่อให้มันเข้ามา แล้วก็ ขังมันเลยครับ ขัง Little Alice กับ Buzzsaw Barry โอ้ยแสดงว่าอันนี้ไอ้ตรงห้อง7นั่นคือ Slender Man สิ่ง Mr. Jingle ครับ บอกจริงคืนนี้ยากเดี๋ยวขอใช้ฟูลฮอดึงก่อน โอ้ยใครเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ย Mr. Jingle เสียง Slender Man ร้องแบบร้องไม่หยุดเลย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วโอกาสทองดึงเลย โอ้ยไม่มีเหยื่อคนไหนเข้าไปห้องเลย เดี๋ยวขอปิดก่อนขอขังก่อน ไม่รู้ว่า ใครเข้าโอ้ย Slender Man ถ้า Slender Man คือเราดู CCTV ไม่ได้ที่ผมเจอตอนเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเสียงมันแบบ ปิดประตูก่อน ขอดึงไปฟู้ดหอให้ ดึงความสนใจผู้ป่วยก่อน Mr. Jingle สิ่งที่ตัวที่ผมขังได้ก็มี Buzzsaw Barry เนี่ย Buzzsaw Barry กับ Little Alice ตอนนี้เหลือแต่ Mr. Jingle กับ เสียงเคาะอะไรไม่รู้แต่มัน สร้างบรรยากาศความนะโอ้ย โอ้ยประตูปิดประตูก่อน เดี๋ยวเราลองดึงมันอีกรอบหนึ่งครับ ตี 5แล้วตอนนี้จะ6 โมงเช้าแล้วครับ ถ้าเล่นคืน5บอกตรงเลยว่ายาก โอ้ยเดี๋ยวขอขังผู้ป่วยก่อน โอ้ยนี่คือเสียง Slenderman ครับ ครับ โอเคขออภัยแม่หน่อยครับ ขออภัยโอ้ยจอซ่าไม่หยุดเลยโอ้ยประตูเดี๋ยวขอปิดประตูเย่6 โมงเช้าแล้ว โอเคคืน5แล้วเดี๋ยวผมกลับมาเล่นต่อนะครับ See you again next day ไปละ